เอาเบิ้ล
ผมเฮียตีจะให้จากร้าน ที เอส Big Bike
อ่ะนะฮะแล้วก็พบกับผมนะฮะนกจัดไปนะมือขวาเฮียตีจัดไปเฮ้ย
อะไร
ไม่ใช่
สลับคนสลับคนสลับคน
สลับคนเหรอ
สลับคนสลับคน
อ่าไม่เป็นไรพูดไปแล้วนะ นี่ ซูมมือนี่ปุ๊บหลังจะเบอร์เบอร์ละลายละลายหน่อยอ่า ของเทพของเทพ
เทพของเทพเลย
นะกล้องเทพนะอ่ะที่อยู่ข้างหน้าผมสามคันวันนี้นะ Z แปดร้อย ปีสองพันสิบห้าสีขาว Z เก้าร้อย เอ บี เอส ปีสองพันสิบแปดสีเขียวดำ และ Z พัน
น่
ปีสองพันสิบสาม ขอบอกเลยสามคันนี้เนี่ย ผมได้มาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาเลยตอนนี้
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลา
ไม่ <laughs> มีเวลาเลย
อ๋อ
โอ้ก็ลืมคิดว่าต้องเหน็บเอาไว้เหรอธรรมดาต้องเหน็บเอาไว้
นะเอ้า นะ สภาพนางฟ้าทุกคัน
อืม
อ่ะ สีขาวล้อเขียว crash bar slip-on ปลาย Akrapovic ยางลอตโซ่สามเต็มเต็ม ท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้ อ่ะ
โอ้ดูดิเนี่ย
ผัง เดิมช่ำๆชิวหน้า
โอ้โห
ไร้ตำหนิ
อืม
นะ
สวยจริง
คือ โอ้โห ขอปรับตัวกล้องใหม่นิดนึงนะ อ่า
สวยใสอ่ะ
ไร้ตำหนิ
อืม
นะแต่ยางเขอะไปนิดนึงนะ
ยางเขิบไปนิดนึงก็ขี่มาไม่ดูทางเนี่ยฝนตกบ่อย
โอ้ ทางลูกหลังนะเอ้า คันนี้มาอยู่ที่อะไหรหนู
ไม้อยู่ที่หมื่นหก
โอ้โห
โอ้โหอะไรมันจะใหม่ปานนั้น
กล้องโคตรเทพอ่ะ
เทพป่ะ
คุณนี่ดูหล่อแบบว่าหล่อขึ้นเยอะเลย หน้าชัดหลังละลาย อ่า
<laughs>
โอ้เอ้าฟังเสียง
เอา เอาฟังเสียง
แล้วทำไมเครื่องนิ่มขนาดเนี้ย
โอ้โห โคตรนิ่มเลยอ่ะดูเดินเนี่ยเรียบมาก
เอาเบิ้ล โอ้โหสุดจัด
โอ้โห
ดับเครื่องเลย ฟังราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่ มื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
Z แปดร้อย เขาว่าหายาก
ปีสิบห้าด้วยปีสิบห้าด้วย
ราคาอย่างแพงตอนเนี้ย นะ จัดไฟแนนซ์เป็นไงออกรถเท่าไหร่
ศูนย์บาทดิครับ มันนะ
ศูนย์บาทอะ
ศูนย์บาทเลยแบบนี้
นะเอ้าคันต่อมา
มา
Z เก้าร้อย เอ บี เอส ปีสิบแปดสีเขียวดำคันนี้สภาพอย่างกับเพิ่งออกเลียวมานะ
ครับ สภาพ ป้ายแดงจริงๆอ่ะ
นางฟ้า
จริงๆ
กาดหม้อน้ำ คอท่อใสๆกันล้มเครื่อง นะเอ้ยกันล้มนี่ของตัว เอส อี นะ
ใช่ของตัว
นะ
เอส อี
แรปสติ๊กเกอร์โครงเขียว
นี่และสติ๊กเกอร์โครงเขียว
ปลายทรง เอส ซี Project ยางหน้าหลังใหม่ๆ
กิบกิบเส้นยังอยู่
นะ
เส้นยังอยู่ เส้น
คงอยากรู้ว่าไม่เท่าไหร่
อ่ามีคนอยากรู้ว่าใหม่ขนาดนี้
อันนี้นี่นี่ ครอบถัง
ครอบถัง
ครอบถังเพียว
ครอบฝาน้ำมัน
นะ ท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้ นะ ไมค์คันนี้อยู่ที่
โอ้โหหมื่นเดียวอ่ะ
หมื่นแปดร้อยโล
หมื่นแปดร้อยโล
ฟังเสียงหน่อย อ่ะ โอ้โห
โอ้ โห
พ่อ
โอ้โหเมื่อกี้มียิงด้วยปุ๊บ ยิงปุ๊บ
นะ คันนี้สภาพเลี่ยมขนาดนี้นะ
เลี่ยมเลี่ยมจริงใหม่จริง
เอาไปแค่นี้ สองแสนเก้าพัน บาท
สองแสนเก้าพันบาท
เออ
โอ้โห
คันสุดท้าย ตัวนี้ มีคนแบบว่าเรียกร้องผมเยอะเลยนะ
อ่า request มาเยอะ
request มาเยอะอยากจะได้อยากจะโดน
request มาเยอะ ครับเพราะว่า
ตัวนี้ก็
เพราะว่าที่ร้านเราแม่งขายถูกสุดแล้วตัว Z พันเนี่ย แล้ว
แกนดั้ม
อ่าแล้วเปิดตำนานด้วย <laughs> ครับผม
Z พัน แกนดั้มปีสิบสาม มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นเทป นิโต้ไม่ใช่นะ อันนี้
<laughs> เทปนี้ตัว
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้
ชิวหน้าแต่ง
ครับ
ท่อ เอส ซี
ครับ
บางคนหลังคาร์บอน
คาร์บอน
ถังเงาช่ำๆไร้ตำหนิ สีขาว
clean clean
โอ้โห
อืมเป็นไง
เครื่องนี่กริป
กริปจริง
กริปกริป
อืม
ยางสลิกสายฟ้า
ใช่
นะ
เขาว่าหนึบหนึบอ่ะ
โอ้โหเงาวิ่งเลยวะเฮ้ย
อืม
นะไมค์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นโล
สองหมื่นโล
รถปีสิบสาม สองหมื่นโลถือว่า
โอ้โหน้อยมากนะ
นะเอ้าขอฟังเสียง
ใช้ โอ้โหแชะเดียววันนี้สามคันแชะเดียว
เครื่องโคตรดีอ่ะ
เออ เสียงอย่างเทพ โอ้โห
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 โอ้ พอ
โอ้โห อะไรมันจะสนั่นปานนั้นเนี่ย
คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
แสนห้าเก้า
อ่ะ
สองแสนเก้าพัน
อ่ะ
แล้วก็
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
เก้าพันบาท
เก้าพันบาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
นะผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการพร้อมคำปรึกษา
ครับผม
นะ
ใช่
วันนี้ไปก่อน นะสวัสดีครับเอ้ย
<laughs> อะไรเนี่ย
มานี่
<laughs> อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ตายจนได้นะ
เออโอ้โหสดจริงๆเลยอยู่ร้านเฮียเป็นงานตัวเดียว
ตัวเดียว
จะบู๊กับหก จะบู๊กับหก
บูกับหกเลยเหรอ
บู๊กับหกเนี่ย
เอาว่าไปจัดไปวัยรุ่น จัดไปวัยรุ่น ไม่ไป
<laughs> ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
นะงั้นเราไปก่อนสวัสดีครับ
ไปครับ